ปืนโตใกล้ได้ตัวเยอเคเรสนะครับดีลกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายเหลือแค่เคลียร์ค่าตัวกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วนะครับ สัญญาส่วนตัวตกลงกันเรียบร้อยนะครับเซ็นยาว ห้า ปีรอเปิดตัวเท่านั้นเจ้าตัวนั้นเลือกอาร์เซนอลตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าเชื่อมั่นในแผนของอาร์เตต้าฤดูกาลที่แล้วนั้นยิงไป ห้าสิบสี่ ประตูนะครับจาก ห้าสิบสอง นัดในทุกรายการครับพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าดับเบิลแชมป์ย้ายมาแค่ สอง ปีก็ยิงรวมไปแล้ว เก้าสิบเจ็ด ประตูนะครับเฉลี่ยแล้วเกือบ หนึ่ง ประตูต่อเกมเริ่มต้นในอังกฤษกับทางไบรตันนะครับยิงได้แค่ประตูเดียวจาก แปด นัด แต่ว่าไปแจ้งเกิดเต็มตัวกับทางโคเวนทรีนะครับก่อนย้ายไปลิสบอนในปี สองพันยี่สิบสาม ฤดูกาลก่อนเนี่ยอาร์เซนอลนั้นมีปัญหากองหน้านะครับทั้งเคซุสแล้วก็ฮาแวร์ตเจ็บพร้อมกันครับจนถึงขั้นต้องใช้มิเกลมาริโน่นั้นยืนกองหน้าเดี๋ยวนี้คือคำตอบของตำแหน่งเบอร์เก้าที่ขาดหายไปนานในระบบของอาร์เตต้านะครับเยเกเรสไม่ใช่แค่ดาวยิงนะครับแต่เป็นกองหน้าสายระเบิดพลังนะครับวิ่งไม่มีหมดดึงตัวประกบได้เข้าช่องหาช่องได้แม่นยำและเล่นได้ทั้งการลากเลี้ยงเข้าไปยิงเองจบและสร้างสรรค์โอกาสเองด้วยนะครับไม่ถนัดลูกกลางอากาศครับฤดูกาลก่อนเขาไม่มีประตูจากลูกโหม่งเลยนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกเองมีพื้นที่ให้เล่นน้อยกว่าทางโปรตุเกสอาจต้องใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับสไตล์บอลช้าแต่ชัวร์ของอาร์เซนอลครับแม้อาร์เซนอลเองจะเคยเล็งเบนจามินเซสโก้นะครับแต่ติดปัญหาเรื่องของค่าตัวครับและสัญญาใหม่กับทางไลป์ซิกเยเกเรสเองจึงกลายเป็นเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลในตอนนี้นะครับเพื่อเติมมิติใหม่ให้กับเกมรุกแดนหน้าทันทีและเพื่อนๆเองว่ายังไงกันบ้างกับข่าวนี้ครับลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดติดตามช่องกับผมด้วยนะครับ